แอคใครก็คือคนนั้นสวยเพื่อนจะตุ๊งแต่รูปตัวเองส่วนเราหน้าใหญ่ก็คือแบบว่ารู้สึกน้อยมากค่ะ สวัสดีค่ะใบตองค่ะ วันนี้ก็มาย้ำโบท็อกที่กรามแล้วก็กรอบหน้าค่ะครั้งที่แล้วว่าฉีดไปมันจะครบปีแล้วนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นก็คือฉีดแล้วอยู่ได้ประมาณแค่ สี่ถึงหก เดือนเอง ต้องฉีดโบท็อกกับที่เมโทรคลินิกมาก่อน ก็เลยเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของที่นี่ค่ะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปฉีดที่อื่นแล้ว เพราะว่าที่นี่เราเห็นแล้วว่าเขาฉีดดีจริง คุณหมอเชี่ยวชาญจริง แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือแบบว่าสวยถูกใจมากๆเลยค่ะ แกะให้ดูต่อหน้าเลยค่ะ ก็คือแบบว่ายกกล่องมาเลยยังไม่แกะซีลเลยก็คือตั้งแต่เปิดกล่องเช็คให้ดูเลยค่ะ สามารถเช็คได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะไม่ถึงเดือนนะคะ ก็คือคนรอบข้างมาทักแล้วว่าหน้าเล็กลงมากรอบนี้ก็คือแบบว่าถูกใจเลยค่ะ คือไม่เจ็บนอนฉีดชิวๆสบายก็หันไปถามคุณหมออ้าวคุณหมอฉีดเสร็จแล้วเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับใครนะคะที่กังวลในเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์ว่าจะได้โบท็อกซ์แท้หรือเปล่าเห็นผลไหมอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำเลยว่าอย่างแรกก็คือต้องดูในเรื่องของคลินิกก่อนว่าคลินิกเนี่ยเขาเป็นคลินิกที่ได้มาตรฐานหรือเปล่าและที่สำคัญถ้าอยากมั่นใจมากกว่านั้นก็ต้องเลือกที่เมโทรคลินิกค่ะเพราะว่าตองเนี่ยการันตีเลยฉีดมาด้วยตัวเองแล้วแล้วคือเห็นผลจริงค่ะ ตัวยาเนี่ยแท้แน่นอนเพราะว่าคุณหมอเช็คให้ดูต่อหน้าค่ะ